ช่วงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ภารกิจของทางกองทัพกันบ้างนะครับวันนี้ทางด้านของศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธและศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เปิดโครงการในการฝึกอบรมพัฒนาสัมพันธ์เสริมสร้างความสมานฉันท์นะครับโดยมีประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนครับ พลโทณพลสร้างสมวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารค่ายจิระวิชิตสงครามจังหวัดลพบุรีได้เปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาสัมพันธ์เสริมสร้างความสมานฉันท์โดยมีประชาชนเป็นส่วนร่วมนะครับณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่และรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการปฏิรูปการเมืองประเทศไทยและปัญหาอื่นๆอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ในการรักชาติศาสน์กษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
ผลที่คาดว่าจะได้รับซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมได้ให้ไว้นะครับในเรื่องของ การสร้างความสมานฉันท์ปลองดอง ความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในชาตินะครับซึ่งทหารนั้นเป็นผู้ดำเนินการหลักในครั้งนี้ผมก็คิดว่าผลที่คาดจะได้รับก็คือว่า ประชาชนในพื้นที่นี้จะมีความเข้าใจและรับทราบถึงแนวทางการดำเนินการของคณะรัฐบาลรับทราบถึง ของคณะแนวทางของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาตินะครับว่าเข้ามาดำเนินการแก้ไขประเทศให้เดินก้าวหน้าต่อไปข้างหน้านอกจากนั้นแล้วยังมีความมุ่งมั่นว่า พี่น้องประชาชน ในพื้นที่นี้จะได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ประการสุดท้ายก็อยากจะให้พี่น้องประชาชน ทุกหมู่เหล่ารวมทั้ง ทหารมีความรักความสมัครสมานสามัคคีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดไปครับ